จีน สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 16 ถึง 20 มกราคม พุทธศักราช 2566 วันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2566 นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้ นางสาวนันทิกร อักปทุม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมอบรมตามโครงการเสริมสร้างการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการ เพื่อเสริมสร้างวินัยทางการเงินและการออมผ่านภาคีเครือข่ายด้านสหกรณ์ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Zoom Cloud Meeting โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มพูนความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ในการจัดการปัญหาหนี้สินและเสริมสร้างวินัยทางการเงินของผู้ใช้แรงงาน ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ศาลากลางชั้น 1 ตำบลถนนขาด อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม โดยมีนายเดชา พฤกษ์พัฒนาลักษณ์ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม ต่อมานางสาวมูลฤดี โตประดิษฐ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายศิรวิทย์ จงแจ่มใส นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมรับฟังคำชี้แจงกิจกรรมสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 สำหรับเจ้าหน้าที่ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์แอปพลิเคชัน Zoom Cloud Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม จัดโดยกลุ่มงานเครือข่ายความปลอดภัยในการทำงาน กองความปลอดภัยแรงงาน เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นางสาวกันทิมา สุขทรัพย์ นางสาวชนิภา เขียนนอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวน้ำฝน พจนาถ เจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษาล่าม เข้าร่วมตรวจบูรณาการในการลงพื้นที่ตรวจโรงงานสถานประกอบกิจการ ร่วมกับชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และกวดขันแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายจังหวัดนครปฐม จำนวน 2 แห่ง ได้แก่ 1. โครงการก่อสร้างหมู่บ้านศุภาลัยวิวสามพรานเพชรเกษม ของบริษัทอลงกตก่อสร้างจำกัด ตั้งอยู่ที่ตำบลยายชา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม มีลูกจ้างทั้งหมด 16 คน แบ่งเป็นลูกจ้างสัญชาติไทย 5 คน สัญชาติเมียนมา 6 คน สัญชาติกัมพูชา 5 คน 2. โครงการก่อสร้างหมู่บ้านแกรนด์สามพรานของบริษัทอนิธิมงคลจำกัด ตั้งอยู่ที่ตำบลสามพราน อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม มีลูกจ้างทั้งหมด 49 คน แบ่งเป็นลูกจ้างสัญชาติไทย 10 คน สัญชาติเมียนมา 39 คน ผลการตรวจพบว่า สถานประกอบกิจการนายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้องตามพรบคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 และพรบความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน พ.ศ. 2554 พนักงานตรวจแรงงานจึงได้มีหนังสือเชิญพบในวันที่ 24 มกราคม พุทธศักราช 2566 และวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2566 ตามลำดับ วันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้ นางสาวนันทิกร อักปทุม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวมณฑา คำบาง นักวิชาการแรงงาน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสถานศึกษา ทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ เนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ณ โรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม โดยมีนายสุรศักดิ์ เจริญสิริโชติ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานการจัดกิจกรรม วันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้ นางสาวยุพิน ยอนพิสม นักวิชาการแรงงานชำนาญการจำเลย นางสาวกาญจนา จันเลือง นิติกรปฏิบัติการ และนายศิรวิทย์ จงแจ่มใส นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมการไกล่เกลี่ยนัดพิจารณากำหนดประเด็นข้อพิพาท และนัดสืบพยานโจทก์จำเลยในคดีฟ้องเพิกถอนคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน คดีหมายเลขดำที่ ร222/2565 ศาลไกล่เกลี่ยแล้วคดีไม่สามารถตกลงกันได้ ให้เลื่อนไปนัดสืบพยานโจทก์จำเลยในวันที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 9 นาฬิกา ณ ศาลแรงงานภาค 7 อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2566 เวลา 6 นาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมและเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา โครงการบรรพชาอุปสมบท 99 รูป ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ณ ศาลากองอำนวยการองค์พระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม โดยมีนายสุรศักดิ์ เจริญสิริโชติ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานในพิธี เวลา 9 นาฬิกา นางสาวยุพิน หย่อนพิสม นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาอุตสาหกรรมกลุ่มจังหวัดภาคกลางปริมณฑล พ.ศ. 2566 ภายใต้โครงการค่าใช้จ่ายในการพัฒนาและผลักดันแผนระดับที่ 3 ของกระทรวงอุตสาหกรรมและบูรณาการนโยบายเชิงพื้นที่ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์แอปพลิเคชัน Zoom Cloud Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ศาลากลางจังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม จัดโดยสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนครปฐม ช่วงเวลาเดียวกัน นางสาวลติกร ศรีแถลง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นายศิรวิทย์ จงแจ่มใส นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมรับฟังคำชี้แจงกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ผ่านโปรแกรม Zoom Meeting ณ ห้องสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ตำบลถนนขาด อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม โดยมีนายสมพศ กวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานเปิดการประชุม จัดโดยกองความปลอดภัยแรงงาน ช่วงเวลาเดียวกันนางสาวนันทิกร อักปทุม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการในฐานะพนักงานตรวจแรงงานจำเลย เข้าร่วมการไกล่เกลี่ยผ่านระบบออนไลน์ในคดีฟ้องเพิกถอนคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน คดีหมายเลขดำที่ร389/2565 โดยมีนายคมสันเพชรชวี อัยการจำเลย หุ้นส่วนผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดทับหลวงบริการโจทก์และนางสาวสายฝนไม้แก้ว ลูกจ้างเข้าร่วมการไกล่เกลี่ยโดยศาลแรงงานภาค 7 และผู้ประนีประนอมไกล่เกลี่ยแล้ว คดีสามารถตกลงกันได้ โดยโจทก์ยินยอมจ่ายเงินช่วยเหลือให้แก่ลูกจ้างเป็นเงินจำนวน 130,000 บาท ศาลจำหน่ายคดีออกจากสารบบความเป็นคดีหมายเลขแดงที่ร9/2566 ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม เวลา 10 นาฬิกานางหนึ่งหทัยเพชรแอร์นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษดำเนินการจัดประชุมหารือกรณีลูกจ้างยื่นคำร้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพ.ศ. 2541 ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลซูมมีตติ้ง ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้แทนจากสถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์จังหวัดปทุมธานี และสถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์บ้านเกตการจังหวัดนนทบุรี รวมจำนวน 6 คน ลูกจ้างผู้ร้องสัญชาติเมียนมาจำนวน 15 คน ผู้แทนจากมูลนิธิ IJM นางสาวจันทนีสิริสวัสธาดา ร่ามแปลภาษาเมียนมา นายเคนจำปานาคนายจ้าง บริษัท V&J Footwear จำกัด พนักงานตรวจแรงงานและเจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษาสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมรวมจำนวน 26 คน จากการประชุมหารือได้ข้อสรุปว่านายจ้างและลูกจ้างสามารถเจรจาตกลงกัน โดยลูกจ้างยินยอมรับข้อเสนอจากนายจ้างในการจ่ายค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด และค่าล่วงเวลาในวันหยุดในอัตราร้อยละ 75 ของค่าจ้างค้างจ่าย เป็นเงิน 441,081 บาท และยินยอมรับเงินค่าจัดทำเอกสารในอัตราร้อยละ 50 เป็นเงินรายละ 6,650 บาท รวมเป็นเงิน 99,750 บาท รวมยอดเงินทั้งสิ้น 540,831 บาท โดยนายจ้างตกลงนำเงินดังกล่าวมามอบไว้กับพนักงานตรวจแรงงานภายในวันที่ 24 มกราคม พุทธศักราช 2566 เพื่อนำไปมอบให้แก่ลูกจ้างในวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2566 และเมื่อได้รับเงินแล้วลูกจ้างยินยอมถอนคำร้องที่ได้ยื่นไว้กับพนักงานตรวจแรงงานเพื่อยุติเรื่อง เวลา 10:30 น.นายธงชัยอินทพงศ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมร่วมเป็นเจ้าภาพ และถวายภัตตาอาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์โครงการบรรพชาอุปสมบท 99 รูป ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา ณ สำนักร่มธรรมองค์พระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมโดยมีนายชยชัยแสงอินทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานในพิธี ต่อมา นางสุนีพลอยดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวกันทิมาสุขทรัพย์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการจัดทำมาตรฐานแรงงานไทยมรท 8001 ถึง 2563 อย่างต่อเนื่องจำนวน 5 แห่ง เวลา 16:30 น.นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางรุจิรัตน์ สุปานนท์ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ และเจ้าหน้าที่รวม 5 คน ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา โครงการบรรพชาอุปสมบท 99 รูป ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ณ ศาลากองอำนวยการองค์พระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม โดยมีนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานในพิธี วันที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2566 เวลา 9 นาฬิกานายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมและเจ้าหน้าที่รวม 4 คน ร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ 1/2566 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์แอปพลิเคชัน Zoom Cloud Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานการประชุม ทั้งหมดนี้เป็นการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางเราด้วยนะคะ